จอร์จกับรอรี่เป็นเพื่อนสนิทที่ทำงานเป็น lifeguard ด้วยกันที่ชายหาด และพวกเขายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือทีน่า ทีน่าเป็นน้องสาวของรอรี่ และกำลังจะกลายเป็นเจ้าสาวของจอร์จในเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้จอร์จกำลังรู้สึกไม่ค่อยดี เพราะเมื่อคืนก่อนเขาเพิ่งจัดงานปาร์ตี้สละโสดแบบหนักหน่วงมา จอร์จจึงขอให้รอรี่ช่วยไปตรวจสอบทุ่นนิรภัยแทนเขา แต่แล้วก็มีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อนักท่องเที่ยวคนหนึ่งว่ายน้ำเข้าไปใกล้ทุ่น จากนั้นเขาก็ถูกบางอย่างดึงลงไปในน้ำอย่างกระทันหัน ก่อนจะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม lifeguard อีกคนที่เฝ้าอยู่บนหอคอย เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงรีบประกาศเตือนเสียงดังว่ามีฉลามอยู่ในบริเวณ จอร์จจึงรีบวิ่งออกไปช่วยรอรี่ว่าที่น้องเขยของเขาทันที เขาขี่เจ็ตสกีมุ่งตรงไปที่ทุ่น พร้อมกับตะโกนเตือนว่ามีฉลามอยู่ในน้ำแต่รอรี่ไม่ได้ยินเสียงนั้นเลย และในจังหวะนั้นเอง รอรี่ก็ถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว ร่างของเขาถูกฉลามกัดจนกระเด็นขึ้นไปกลางอากาศ จอร์จพยายามช่วยรอรี่อย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สำเร็จ รอรี่ถูกฉลามขย้ำร่างจนแหลก และเสียชีวิตไปในทันที เมื่อเวลาผ่านไป จอร์จนั่งอยู่ที่บ้านท่ามกลางบรรยากาศแห่งความเศร้า บนผนังมีรูปถ่าย แหวนหมั้น และข่าวการเสียชีวิตของรอรี่ แขวนอยู่เต็มไปหมด จอร์จตัดสินใจเว้นระยะห่างจากทีน่า เพราะไม่อาจรับมือกับความเจ็บปวดจากการสูญเสียเพื่อนสนิทไปได้ วันหนึ่ง ขณะที่จอร์จออกจากบ้านไปทำงาน เขาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง หมาของเพื่อนบ้านเห่าออกมาไม่หยุด และอีกาก็บินเข้ามาเฉี่ยวหน้าของเขาไป พอจอร์จเงยหน้ามองท้องฟ้า ก็พบว่านกทั้งฝูงกำลังบินหนีจากทะเลด้วยความตื่นตระหนกเมื่อสัตว์ตามชายฝั่ง โดยเฉพาะนกเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้ มันมักจะหมายความว่าสึนามิกำลังจะเข้ามา แต่จอร์จกลับไม่สนใจสัญญาณเหล่านั้น และมุ่งหน้าไปทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตามปกติที่นั่น จอร์จได้พบกับทีน่าอดีตคู่หมั้นของเขา ซึ่งมาพร้อมกับสตีเฟนแฟนใหม่ของเธอ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะมีโอกาสพูดคุยกัน หัวหน้าของทีน่าก็เดินเข้ามาขัดจังหวะขณะเดียวกัน ได้มีโจรสองคนบุกเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ต โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อว่าดอย เขาเข้ามาจับเจสเจ้าของร้านเอาไว้เป็นตัวประกัน และในจังหวะนั้นเองตำรวจที่ชื่อทอดซึ่งเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของโจรมาโดยตลอดก็แอบเข้ามา และชักปืนเล็งไปที่ดอย แต่โชคร้ายที่คู่หูของดอยเห็นเข้าเสียก่อน เหตุการณ์จึงกลายเป็นความโกลาหลในทันที เพราะคู่หูของดอยเป็นคนจิตไม่ปกติ เขาลงมือสังหารพนักงานคนหนึ่งอย่างเลือดเย็น และยังจับทีน่าไปเป็นตัวประกันอีกคน จอที่อยู่ในเหตุการณ์ ยืนตัวแข็งด้วยความตกใจ ทันใดนั้นเองก็เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งอาคาร และน้ำทะเลก็เริ่มลดระดับอย่างรวดเร็วสึนามิกำลังจะมา คลื่นยักษ์ซัดเข้าสู่ชายฝั่ง กวาดทุกสิ่ง และทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย หลังจากคลื่นยักษ์พัดผ่านไป ทุกอย่างในซุปเปอร์ก็ถูกน้ำท่วมจนมิด ศพลอยกระจัดกระจายอยู่ตามมุมต่างๆของร้าน จอร์จและผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำและปีนขึ้นไปบนชั้นวางของและตู้แช่ เจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บสาหัส โดยมีแท่งเหล็กเสียบอยู่ที่ขาของเขา ใจมี่ซึ่งเป็นลูกสาวจึงรีบเข้ามาช่วยห้ามเลือดให้กับพ่อทันที พอจอร์จเห็นว่าทีน่ายังมีชีวิตอยู่ เขาก็รีบว่ายน้ำเข้าไปช่วยเธอ แต่ทีน่า ยังคงอยู่ในอาการช็อกและไม่พูดอะไรออกมาเลยในจังหวะนั้นเองที่ด้านหลังของพวกเขาจู่ๆศพที่ลอยอยู่ก็ถูกบางอย่างลากหายไปในน้ำที่ลานจอดรถสถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่าในซุปเปอร์คู่รักคายกับเฮเธอร์ติดอยู่ในรถยนต์ที่จมอยู่ใต้น้ำทั้งคันทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างกำลังว่ายวนอยู่รอบๆรถแม้แต่น้องหมาที่ชื่อว่าบูลี่ก็ยังแสดงอาการตื่นตระหนกออกมาเพราะมันรับรู้ได้ถึงอันตรายที่อยู่ด้านนอกพวกเขามองเห็นเงาสีดำลอยไปลอยมาในน้ำไรอันซึ่งอยู่ที่ลานจอดรถเช่นกันก็กำลังติดอยู่ในรถตู้ของเขาไรอันเป็นแฟนของไจมี่ลูกสาวของเจ้าหน้าที่ตำรวจไรอันตัดสินใจทุบกระจกเพื่อหนีออกมาจากนั้นก็ปีนขึ้นไปบนซากของคอนกรีตที่ลอยอยู่และเขาก็เห็นเงาประหลาดกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำตัดกลับมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเหล่าผู้รอดชีวิตยังคงอยู่ในอาการสับสนพวกเขาไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อไปโทรศัพท์มือถือก็เปียกน้ำแม้จะเปิดเครื่องได้แต่ก็ไม่มีสัญญาณอยู่ดีตอนนี้ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นหายนะไปหมดแล้วสุดท้ายพวกเขาก็คิดว่าการว่ายน้ำออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือคงจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเมื่อแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยบ๊อบก็มุ่งหน้าไปยังโกดังขณะที่ทีน่ากับสตีเฟนตรงไปที่ทางเข้าหลักจอดล้างแผลของตัวเองในน้ำและในตอนนั้นเองนาโอมิก็สังเกตเห็นตุ๊กตาที่ลอยอยู่ในน้ำขยับได้เองพอจอร์จเห็นก็รีบสั่งให้ทุกคนขึ้นมาจากน้ำโดยเร็วที่สุดแต่เขากลับไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจนว่ามันคือฉลามทีน่าจึงยังไม่เข้าใจจอร์จต้องตะโกนซ้ำๆไปอีกหลายครั้งเธอจึงรีบว่ายน้ำกลับมาหาเขาทิ้งบ๊อบที่ยังคงงุนงงอยู่เบื้องหลังและทันใดนั้นเองบ๊อบก็ถูกบางสิ่งโจมตีเข้าอย่างจังเขาตกใจจนแทบจะเสียสติใจมีพยายามเข้าไปช่วยและคว้าแขนของเขาไว้ได้แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เธอคว้าได้ก็มีแต่แขนเท่านั้นเพราะร่างของบ๊อบถูกฉลามลากหายไปแล้วฉลามยังไม่ยอมหยุดมันพุ่งชนตู้แช่อย่างแรงจนนาโอมิที่อยู่ใกล้ๆกระเด็นตกลงไปในน้ำโชคดีที่ทุกคนช่วยกันดึงเธอขึ้นมาได้ทันเวลาจากขนาดครีบของฉลามที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาพวกเขาคาดว่ามันน่าจะเป็นฉลามขาวขนาดใหญ่ที่มีความยาวไม่ต่ำกว่า 3.5 เมตรและเรื่องที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คือมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเพราะฉลามอีกตัวกำลังว่ายวนอยู่ในลานจอดรถไรอันยังคงออกตามหาผู้รอดชีวิตแต่สิ่งที่เขาเจอระหว่างทางกลับมีเพียงแต่ศพที่ลอยเกลื่อนกลาดไปหมดขณะเดียวกันคู่รักอย่างคายกับเฮเธอร์ก็กำลังทะเลาะกันเรื่องรองเท้าปลอมที่คายซื้อให้กับเธอฝ่ายชายอยากจะทุบกระจกรถเพื่อหนีออกไปซึ่งแน่นอนว่าถ้าทำแบบนั้นพวกเขาทั้งคู่คงจะไม่รอดแน่เฮเธอร์จึงเลือกที่จะเปิดแผงซันรูฟแทนพร้อมกับวางแผนจะขึ้นไปที่ด้านบนแต่ปัญหาก็คือขณะที่คายกำลังจะปีนออกไปเฮเธอร์กลับเห็นฉลามขาวว่ายผ่านรถไปอย่างเชื่องช้าจากนั้นมันก็พุ่งชนเข้ากับกระจกรถอย่างแรงจนเกิดรอยร้าวถ้าทั้งคู่ยังไม่รีบหนีออกไป อีกไม่นานมันคงจะพังเข้ามาอย่างแน่นอน ไรอันเห็นว่าเฮเธอร์กับคายกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงตะโกนบอกให้ทั้งสองอยู่นิ่งๆ เพราะเขามีแผนการดีๆ ไรอันได้หยิบแขนของศพที่พบก่อนหน้านี้มาโบกไปโบกมาในน้ำเพื่อดึงความสนใจของฉลาม และแผนนี้ก็ได้ผล ฉลามหันมาหาแขนของศพในทันที ไรอันรีบตะโกนบอกให้ทั้งคู่ว่ายน้ำมาที่รถตู้ของเขาให้เร็วที่สุด แต่จู่ๆเจ้าฉลามตัวแสบก็เปลี่ยนใจ มันพุ่งตรงไปหาทั้งสองคนแทน คายที่ตกใจสุดขีดจึงคว้าตัวบูลลี่เจ้าหมาน้อยโยนลงไปในน้ำเพื่อใช้มันเป็นเหยื่อล่อฉลาม โดยหวังว่าฉลามจะหันไปกินน้องหมาแทน เขาได้ฉวยโอกาสนั้นหนีขึ้นไปบนรถ แน่นอนว่าเฮเธอร์โกรธจนแทบบ้า เธอเสียใจมากกับสิ่งที่คายทำลงไป ไรอันพยายามหาทางออกจากลานจอดรถ ขณะที่ฉลามกำลังไล่ตามเข้ามาอย่างกระชั้นชิด สุดท้ายเขาก็คิดแผนการดีๆออก ไรอันปีนขึ้นไปบนท่อเหล็กที่พาดอยู่บนเพดานเพื่อข้ามไปอีกฝั่ง แต่โชคร้ายที่เขาพลัดตกลงไปในน้ำพอฉลามเห็นเข้าก็รีบพุ่งเข้ามาโจมตีทันที แต่ไรอันก็สามารถปีนกลับมาได้ทันเวลา ในจังหวะเดียวกันนั้นเอง แรงกระแทกจากการที่ฉลามพุ่งชนรถอย่างแรงก็ทำให้คลายลื่นตกลงไปในน้ำแทน ฉลามจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปหาเขา มันกัดคลายจนเขาเสียชีวิตไปในทันที ภาพตัดกลับไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตผู้รอดชีวิตยังคงเถียงกันว่า พวกเขาควรจะทำอย่างไรต่อไป ทันใดนั้นก็เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาอีกครั้ง ส่งผลให้สายไฟแรงสูงร่วงลงมาอย่างอันตราย ทอดรีบถามเจสว่าห้องควบคุมไฟฟ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ไหน เพราะถ้าไม่รีบตัดไฟ ทุกคนอาจจะถูกไฟช็อตตายได้ จอร์ดซึ่งเป็นพนักงานของที่นี่จึงบอกว่าห้องนั้นอยู่ในโกดัง และเขาก็อาสาเป็นคนว่ายน้ำไปให้ แต่ทีน่านั้นไม่เห็นด้วย เพราะแผลที่แขนของจอร์ดอาจทำให้เขาตกเป็นเป้าของฉลามได้ง่าย สตีเฟนจึงเสนอไอเดียว่าให้ใช้ลวดเหล็กจากรถเข็นและชั้นวางมาประกอบเป็นเกราะเหล็กพร้อมกับผูกกระป๋องที่มีน้ำหนักเอาไว้กับตัว เพื่อให้เดินในน้ำได้อย่างมั่นคง แต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องการหายใจ พวกเขาจะต้องต่อสายยางที่ยาวประมาณ 150 ไมล์เพื่อส่งอากาศให้กับเขา จากนั้นสตีเฟนก็กระโดดลงไปในน้ำหลังจากเดินได้เพียงไม่กี่ก้าว สตีเฟนก็ได้พบกับฉลามในทันที มันว่ายมาแตะตัวเขาเบาๆ และว่ายผ่านไป ดูเหมือนว่าเกราะเหล็กที่ห่อหุ้มร่างกาย จะทำให้ฉลามไม่สนใจเขา สตีเฟนค่อยๆเคลื่อนตัวไปยังโซนเก็บสินค้า ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวิตช์ควบคุมไฟ ระหว่างทางเต็มไปด้วยศพทำให้การเดินทางนั้นมีแต่อุปสรรค พอไปถึงสตีเฟนก็พบว่าท่อหายใจที่ต่อเอาไว้สั้นเกินไปทำให้เขาเอื้อมไม่ถึงคันโยก ทางด้านของจอร์จก็พยายามดึงท่อกลับขึ้นไป เพื่อไม่ให้มันจมลงไปในน้ำแต่สตีเฟนกลับตัดสินใจผิดพลาด แทนที่เขาจะถอดกระป๋องน้ำหนักออกก่อน แล้วค่อยถอดท่อหายใจ เขากลับทำตรงกันข้าม แม้ว่าสตีเฟนจะตัดไฟได้ แต่สุดท้ายร่างของเขาก็จมลงสู่ก้นน้ำเพราะถูกถ่วงน้ำหนักเอาไว้ สตีเฟนเสียชีวิตไป แต่อย่างน้อยเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองสำเร็จทางด้านของจอร์จขณะที่เขากำลังคุยกับทอดจู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าท่อแอร์อาจจะใช้เป็นทางหลบหนีได้จอร์จโยนเชือกขึ้นไปเพื่อทดสอบว่าท่อจะสามารถรับน้ำหนักได้หรือไม่และดูเหมือนว่ามันจะแข็งแรงพอเจสอาสาขึ้นไปเป็นคนแรกจอร์จกับดอยจึงช่วยกันยกเขาขึ้นไปที่ท่อแอร์แต่เมื่อเจสปีนขึ้นไปถึงที่ด้านบนกลับพบกับฝูงปูจำนวนมากที่กรูกันเข้ามาหาเขาทำให้เจสตกใจจนร่วงลงมาโชคดีที่เชือกช่วยรับน้ำหนักไว้ได้แต่เสียงที่เกิดขึ้นก็ได้ดึงความสนใจของฉลามเข้ามามันกระโจนขึ้นมางับร่างของเจสจนขาดในพริบตาเมื่อมีคนเสียชีวิตไปอีกคนพวกเขาจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนดอยเสนอให้ประดิษฐ์ฉมวกแบบพิเศษโดยใช้ตะขอเกี่ยวเนื้อมาสร้างเป็นกับดักเพื่อสกัดการเคลื่อนไหวของฉลามและสร้างโอกาสให้ทุกคนหลบหนีขณะที่กำลังเถียงกันว่าใครจะเป็นคนไปหยิบตะขอทอดก็ตัดสินใจจะรับหน้าที่นี้เองพร้อมกับฝากให้จอร์จช่วยดูแลใจมี่ลูกสาวของเขาแต่ยังไม่ทันที่ทอดจะพูดจบใจมี่ก็กระโดดลงไปในน้ำเสียแล้วเธอว่ายน้ำอย่างบ้าคลั่งมุ่งหน้าไปหาตะขอโดยที่ทุกคนพยายามส่งเสียงให้ดังที่สุดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของฉลามเอาไว้แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ผลใจมี่เกือบจะถูกฉลามเล่นงานเธอพยายามใช้ค้อนทุบเนื้อตีใส่หน้าของมันก่อนจะคว้าตะขอมาได้สำเร็จระหว่างที่ใจมี่กำลังว่ายน้ำกลับฉลามก็เกือบจะฉีกขาของเธอออกเป็นชิ้นๆแผนการใช้เนื้อสดเป็นเหยื่อล่อดูเหมือนจะไม่ได้ผลนักเพราะฉลามไม่สนใจเนื้อของสัตว์ที่ตายไปแล้วแม้แต่น้อยขณะเดียวกันผู้รอดชีวิตคนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เอาแต่พูดจาเสียดสีและแสดงท่าทีหวาดกลัวเกินเหตุก็ได้เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาเขาก็คือโจรโรคจิตที่ฆ่าพนักงานหญิงไปในตอนต้นเรื่องและไม่มีใครรู้เรื่องนี้เพราะเขานำหน้ากากไปใส่ไว้กับศพและโยนลงไปในน้ำชายคนนี้จับนาโอมิไปเป็นตัวประกันและในหัวของเขาก็ผุดไอเดียสุดโหดร้ายขึ้นมาโจรโรคจิตตั้งใจจะใช้นาโอมิเป็นเหยื่อล่อเขาโยนเธอลงไปในน้ำโดยอาศัยจังหวะที่โจรโรคจิตเผลอใช้หอกที่ทำขึ้นมาเองแทงเขาไปเต็มแรงคนอื่นๆรีบเข้าไปช่วยนาโอมิขึ้นมาจากนั้นดอยก็เกี่ยวโจรคนนั้นเข้ากับตะขอและโยนเขาลงไปในน้ำแทนฉลามที่กำลังหิวโหยพุ่งเข้ามางับเหยื่อในทันทีและตะขอก็ติดเข้ากับปากของมันแผนของพวกเขาประสบความสำเร็จตอนนี้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการหลบหนีที่ลานจอดรถก็มีข่าวดีเช่นกันเฮเธอร์กับไรอันได้ยินเสียงสุนัขเห่าและนั่นคือเสียงของเจ้าบูลี่หมาน้อยตัวเดิมที่ยังมีชีวิตอยู่มันกระโดดลงจากท่อนไม้และว่ายน้ำมาหาเฮเธอร์ฉลามเห็นดังนั้นก็รีบว่ายเข้ามาหมายจะงับบูลี่แต่เจ้าหมาก็สามารถเอาตัวรอดได้อย่างหวุดหวิดตอนนี้ที่ด้านบนกำลังวางแผนหลบหนีกันอย่างจริงจังเพราะฉลามถูกจำกัดการเคลื่อนไหวไปแล้วทันใดนั้นใจมี่กลับได้ยินเสียงเคาะโลหะดังมาจากด้านล่างซึ่งเป็นรหัสที่มีเพียงแต่เธอกับไรอันเท่านั้นที่เข้าใจใจมี่รู้ทันทีว่าแฟนของเธอยังมีชีวิตอยู่ทอดจึงขอให้จอร์จช่วยไปเป็นเพื่อนลูกสาวของเขาเพื่อรับตัวไรอันขึ้นมาทั้งคู่มุ่งหน้าไปที่บันไดและคุยกันว่าเมื่อเปิดประตูแล้วจะต้องรีบปิดทันทีเพื่อไม่ให้น้ำทะลักลงไปที่ลานจอดรถพอพวกเขาเปิดประตูเข้าไป ไรอันกับเฮเธอร์ก็รีบเตือนให้พวกเขาหนีไปเพราะมีฉลามอีกตัวอยู่ที่นั่นทั้งคู่รีบว่ายน้ำไปยังรถแล้วรอดมาได้อย่างปลอดภัยจากนั้นไจมี่ก็บอกว่าตอนนี้พวกเขากำลังอยู่บนหลังคารถของพ่อเธอและที่ท้ายรถมีปืนอยู่แรงกระแทกจากการโจมตีของฉลามก่อนหน้านี้ทำให้กระจกหลังรถแตกจอร์จจึงตัดสินใจเสี่ยงเขายื่นมือไปคว้าปืนช็อตไฟฟ้าและปืนลูกซองมาได้ก่อนจะใช้มันยิงใส่ฉลามแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลนักจอร์จจึงสวมวิญญาณฮีโร่เขากระโดดลงไปในน้ำอย่างกล้าหาญและรอจังหวะที่ฉลามพุ่งเข้ามาก่อนจะจัดการมันด้วยปืนลูกซองอย่างแม่นยำจากนั้นพวกเขาก็หนีไปรวมตัวกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่ด้านบนทุกคนเคลื่อนตัวไปยังทางเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตและพบว่ามันถูกปิดกั้นด้วยซากปรักหักพังเนื่องจากมีรถจี๊ปพุ่งเข้ามาชนดอยจึงคิดแผนใหม่ขึ้นมาโดยเขาจะใช้สายเคเบิลเหล็กของรถจี๊ปที่ขวางทางอยู่ต่อเข้ากับกล่องควบคุมไฟเพื่อจุดระเบิดแต่ยังไม่ทันจะได้ลงมือก็เกิดแรงสั่นสะเทือนอีกครั้งจนทำให้โครงสร้างเริ่มถล่มลงมาและมันยังทำให้ฉลามหลุดออกมาจากตะขอดอยรีบปีนขึ้นไปบนสายไฟแรงสูงเพื่อหลบหนีขณะที่จอร์จคว้าปืนลูกซองเตรียมจะเข้าไปจัดการกับฉลามแต่โชคร้ายที่ปืนของเขายิงไม่ออกจอร์จจึงต้องเปลี่ยนแผนทันทีเขาลงไปตามทางลาดและกระโดดขึ้นไปบนท่อเหล็กก่อนจะห้อยตัวกลับหัวลงมาและในจังหวะที่ฉลามกระโจนขึ้นมาจากน้ำจอร์จก็ยิงปืนไฟฟ้าใส่จมูกของมันไฟฟ้าช็อตเข้าไปอย่างจังและเปลี่ยนฉลามให้กลายเป็นปลาทอดจากนั้นดอยก็เปิดการทำงานของกล่องควบคุมไฟฟ้าวิ่งตามสายไปยังรถและทำให้แบตเตอรี่ระเบิดแรงระเบิดได้เปิดทางออกให้พวกเขาหลบหนีออกมาได้สำเร็จทุกคนปลอดภัยรวมถึงเจ้าหมาน้อยบูลี่พวกเขาพบว่าตอนนี้โลกภายนอกได้ถูกคลื่นสึนามิถล่มและทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้อย่างมหาศาลจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ